วันนี้จะชวนมาทำเมนูกิมจิรามยอนทานคู่กับไข่ดาวไส้กรอกกันค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายอร่อยมากใช้กระทะแค่ใบเดียวเลยค่ะ และนี่คือ Tefal ONE PICK POT PAN ไม่ว่าจะต้มผัดหรือทอดสารพัดประโยชน์ three in one ในใบเดียวเลยค่ะ ผิวเคลือบด้วยไทเทเนียมทนทานใช้ได้ยาวนานมีจุด thermo signal ที่บอกว่ากระทะร้อนพร้อมใช้งานแล้วค่ะส่วนก้นเป็น
ค่ะ
induction ใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่การใช้งานได้มากเลยค่ะ มาเริ่มตั้งกระทะเลยค่ะ
ค่ะ
สังเกตที่ thermo signal นะคะ จะมีสีแดงเข้มขึ้นพร้อมใช้งานแล้วก็ทอดไข่ดาวเลยค่ะกระทะเขาลื่นมากไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ดิมต้องการความหอมนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยค่ะจับไส้กรอกลงไปย่างต่อเลยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็เตรียมพักไว้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำเพื่อต้มเส้นนะคะ ไม่ต้องล้างกระทะเลยค่ะ กระทะจะมาพร้อมกับฝาปิดเลยนะคะ ปิดฝาไว้ ห้า นาทีรอเส้นสุกค่ะโอ้โห
ค่ะ
กระทะใบเดียวทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ บ้านใครที่ครัวเล็กๆเหมือนดีมนะคะ หรือว่าอยู่หออยู่คอนโดแนะนำเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่มาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเทลงชามได้เลยค่ะ ขอบกระทะหยักแบบนี้ดีไซน์มาดีมากเลยค่ะ เทแล้วไม่หกเลอะเทอะเลย จัดวางท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ รามยอนกิมจิใส่ชีส เพิ่มความนัวขั้นสุด สูตรนี้อร่อยมากไปลองทำตามกันเลยนะคะส่วนใครติดใจกระทะ
คะ
Tefal ONE PICK POT PAN สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือเว็บไซต์ที่ขึ้นนี้เลยค่ะ
หรือ
ใส่โค้ดอริสราหน้าสุดท้ายก่อนชำระเงิน รับไปเลยส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อขั้นต่ำ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ